สวัสดีค่ะ
Rebecca!
Welcome to my channel
Welcome to her channel.
Tomie in Amsterdam เราอยู่ที่ Cafe the Barrel ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาทำ cosmopolitan Eric Style นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างโทษทีค่ะ ก็จะมี cranberry juice ก็คือก็จะมี <laughs> contour อันนี้ก็จะเป็นวอดก้าคาเทบาแล้วก็อุปกรณ์ก็จะมี shaker
Chica.
ค่ะ แล้วก็จะมีตะแกรง
Gang.
แก้ว
God.
เริ่มกันเลยค่ะ เอริกก็จะเป็นคนเริ่มค่ะ So we put vodka 40 milliliter.
I never used this. I'm sorry.
Eric เขาจะเป็น
I'm sorry. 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 I'm sorry.
<laughs> เอริกจะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ แล้วเขาก็จะมาช่วยทำค็อกเทลสอนทำค็อกเทลวันนี้ค่ะ แล้วก็ contour 5 มิลลิลิตรไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็น cosmopolitan หรือเปล่านะคะวันนี้
Next.
แล้วก็ต่อไปค่ะ cranberry juice I didn't say how many.
<laughs> Sorry.
อันนี้ใส่ไป 90 นะคะ 90 ml ค่ะ แล้วเราก็จะ squeeze ส้มค่ะ โอเค ทีค่ะ ingredient ก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะ แล้ว Eric ก็จะเดี๋ยวทำให้ Eric ก็ได้
I know I'm here. Like an orgasm. How do you say that in Thai?
ไม่พูดนะคะ อันนี้มันเกินไปค่ะ นี่ไม่พูดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
You put the ice in.
ค่ะ ต่อไปก็คือเราใส่น้ำแข็งนะคะ เกือบเต็มเลยนะคะโอ๊ยหอมมากเลยแล้ว shaker ค่ะ เอริกจะเป็นคน shake ค่ะ
How do you say ready in Thai?
I can check one. So อันนี้เขาก็จะทำสองแก้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเยอะมากเลย So
Mm.
เห็นไหมคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ คืออันนี้เขาใส่ปริมาณ2แก้วนะคะ ที่บอกไป ingredient เดี๋ยวจะขึ้นให้หน้าจอนะคะ จริงๆแล้วอันนี้มันได้2แก้วจริงๆ มันต้องปริมาณเท่านี้ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวนะคะ เราจะใส่ garnish แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ cosmopolitan คืออันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาชิมกันว่าอร่อยไหม You grab your glass.